สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 ที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับครูสมบูรณ์นะครับเป็นคลิปที่2นะครับ เป็นคลิปวิดีโอการสอนคลิปที่2นะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ในเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับนะครับ วันนี้นะครับ คุณครูก็จะพาพวกเรามาเรียนรู้ นะครับมาเรียนรู้เรื่องของ จำนวนเฉพาะ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเรียนรู้ ไปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จัก ความหมาย ของจำนวนเฉพาะ นะครับจำนวนเฉพาะนี่หมายถึงนะครับหมายถึงจำนวนนับ นะครับที่มากกว่า1และมีตัวประกอบ2จำนวนนะครับ จำนวนเฉพาะคือจำนวนนับ ที่มากกว่า1และมีตัวประกอบ2จำนวน นะครับก็คือ สรุปง่ายๆก็คือ จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีเพียง2จำนวนที่สามารถ หารจำนวนนั้นลงตัว นะครับ ทีนี้เรามาพิจารณา นะครับ นะ2นะครับ2ตัวประกอบของ2คือ1กับ2นะครับ1กับ2นะครับมี2จำนวนนะครับก็คือจำนวนนับที่มากกว่า1 2นี่มากกว่า1แล้วก็มีตัวประกอบ2จำนวนเพราะฉะนั้น2ก็เป็นจำนวนเฉพาะ3ตัวประกอบของ3คือ1กับ3 3เป็นจำนวนเฉพาะ5ตัวประกอบของ5คือ1กับ5เพราะฉะนั้น5มีตัวประกอบ2ตัว5ก็เป็นจำนวนเฉพาะ7นะครับ7ก็มีตัวประกอบคือ1กับ7เพราะฉะนั้น7ก็เป็นจำนวนเฉพาะ11นะครับ11ก็มีตัวประกอบคือ1กับ11 11เป็นจำนวนเฉพาะ13ก็เป็นจำนวนเฉพาะ17นะครับ จำนวนเฉพาะมีตัวประกอบ2ตัว19ก็เป็นจำนวนเฉพาะ ทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้4ตัวประกอบของ4มี1มี2มี4นะครับ4ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะ นะครับเพราะอะไรเพราะว่า4มีตัวประกอบมากกว่า2จำนวนนะครับเพราะ4ไม่ใช่ นะครับ6ก็ไม่ใช่นะครับมีตัวประกอบมากกว่า2จำนวนนะครับฝั่งนี้จะไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นะเพราะฉะนั้นจำนวนเฉพาะก็คือ จำนวนนับ ที่มากกว่า 1 และมีตัวประกอบเพียง 2 ตัวคือ 1 กับตัวมันเองนะครับ1กับตัวมันเองสังเกตนะครับ1กับ2นะครับตัวก็คือตัวนี้นะครับตัวมันเองก็คือ2ก็ฝากนักเรียนนะครับ ไปทำความเข้าใจ นะครับจากคลิปวิดีโอที่ครูได้จัดทำขึ้นนะครับคนไหนก็ไม่เข้าใจก็ ดูแล้วดูอีกนะครับ สำหรับคลิปที่ 2 วันนี้ก็ขอ จบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ